ก่อนจะไปรับชมคลิปขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ราคาถูกเปิดให้บริการมากกว่า 3 ปีจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไว้ใจได้ปลอดภัยหายห่วง ทางร้านรับเติมเกม Cookierun Kingdom ด้วยนะครับโปรโมชั่น Cookierun Kingdom ใช้ ID และ Password ในการเติมลดสูงสุดถึง 28% กันเลยทีเดียวสำหรับผู้ติดตามช่อง PICz ถูกกว่าเติมเองแน่นอน และยังรับเติมแพ็คในเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะสนใจแพ็คไหนจัดแพ็คได้ที่เพจ termcodegame ได้เลยครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆให้เลือกอีกหลากหลายเกมสอบถามทางเพจได้เลยบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะขอบคุณครับ เนื่องจากกำหนดการอัปเดตถัดไปนะครับได้ปรากฏออกมาแล้วโดยจะดูได้จากการกิจกรรมปั้นคุกกี้มิลกี้เวย์นะครับก็คือ สิ้นสุดวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับจะเป็นเวลาตี 3นี่ก็คือช่วงเวลาอัปเดตในรอบต่อถัดไปนั่นเองนะครับซึ่งจะบอกได้เลยว่ารอบนี้ค่อนข้างจะนานมากๆนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วคือวันที่ 19 มกราคมแล้วก็อัปเดตถัดไปจะเป็น 14 กุมภาพันธ์ก็เกือบๆ 1 เดือนเลยนะครับถือว่าค่อนข้างจะยาวนานแต่อย่างว่าแหละเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นอัปเดต 2 ปีซึ่งกิจกรรมค่อนข้างจะเยอะมากนะก็ดูได้จากตรงเนี้ย ตั้งแต่แสงจันทร์แล้วก็แบบมากมายเลยนะครับพวก skin ใหม่อะไรต่ออะไรนะครับการ buff ของ Ancient แล้วก็หมาเค้กของรางวัลกิจกรรมมากมายเลยนะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทิ้งช่วงค่อนข้างนานหน่อยดังนั้นการอัปเดตขั้นต่อไป 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ก็น่าจะเป็นการอัปเดตที่ค่อนข้างจะใหญ่อีกการหนึ่งนะครับ หลักๆเลยนะครับในวันนี้เราจะมากาวกันแบบสุดๆนะมาโนกันว่าอัปเดตถัดไปจะมีอะไรประมาณไหนกันบ้างนะครับ แน่นอนว่าอย่างแรกเลยนะครับก็อัปเดตนี้เป็น episode 15 ใช่ไหมรถไฟท่องโลกแห่งความฝันดังนั้นคราวหน้าเนี่ย ตัวที่เป็น episode 16 เมืองแห่งผู้วิเศษเนี่ยมาแน่ๆนะครับกับเนื้อเรื่องถัดไปเลยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลักเกี่ยวกับแสงจันทร์ที่ปกป้องเมืองนะครับโดยม่าน barrier นั่นแหละเพื่อปกป้องอะไรสักอย่างทีนี้ ก็ นอกจาก episode แล้วก็แน่นอนว่าจะมีตัวใหม่มาอย่างแน่นอนนะครับก็ถ้าดูจากรูปของหน้าเข้าเกมนะครับก็จะเห็นว่ามีคุกกี้2ตัวที่อยู่ทางซ้ายนะครับก็จะมีคุกกี้บูพายกับคุกกี้ดาวหางซึ่งดาวหางก็จะมีเนื้อเรื่องในตอนสิ้นสุดของ episode 15นะครับไปดูกันได้เลย ก็อาจจะได้รู้ที่มาที่ไปดังนั้น2ตัวเนี้ย ก็เดาว่าตัวใดตัวหนึ่งน่าจะเข้ามาเป็นตู้ raid อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการอัปเดตครั้งเกี่ยวกับเมืองผู้วิเศษแห่งเนี้ยครั้งนี้จะมีแค่2อัปเดตไหมคืออัปเดต EP 15 16เนี่ยหรือว่าจะมีต่อเนื่องแบบ ลากยาวไปเลยนะครับถ้าเกิดเป็นลากยาวไปเนี่ย คุกกี้บูพายกับตัวดาวตกเนี่ยก็อาจจะแยกกันมาคนละตู้หรือถ้าเกิดมาในการอัปเดตเดียวอะผลคาดเดาอย่างหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า ตัวหนึ่งจะต้องเข้าตู้ raid แน่ๆอีกตัวหนึ่งจะไปโผล่ที่ไหน ถ้าให้ผมมโนแบบสุดๆนะครับเนื่องจากการอัปเดตเกี่ยวกับคอนเทนต์ของ กิลเนี่ย มันทิ้งช่วงกันมาค่อนข้างจะนานแล้วนะก็คือครั้งแรกสุดอะตอนสมัยของชูคีมันอะตอนนั้นก็คือเป็นคุกกี้ตัวแรกที่เข้ามาในตู้สุ่มนะครับ แล้วก็ทิ้งช่วงกันไปพอสมควรแล้วก็จะมีพวกสมบัติเข้ามาเป็นระยะระยะนะเริ่มแต่แว่นตานกคูกเครื่องหมายอัศวินแล้วก็ซ่อมเงินนะครับ ทีนี้การอัปเดตเมื่อประมาณ1ปีที่ผ่านมาก็จะเป็นคอนเทนต์ใหญ่เกี่ยวกับกิลเหมือนกัน ก็คือในส่วนของแบบพิพิธภัณฑ์กิลนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีบอสกิลใหม่นะครับทั้ง3ตัว รวมถึงก็คืออัปเดตหลายๆอย่างเกี่ยวกับกิลนะครับทำให้มันกิลมันค่อนข้างจะใหญ่มากทีนี้มันก็อย่างที่บอกคือว่าทิ้งช่วงประมาณ1ปีอะถ้าให้ผมเดานะก็ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าอาจจะเอาคุกกี้ตัวใดตัวหนึ่งอาจจะเป็นดาวตกก็ได้มาอยู่ในการสุ่มอันนี้ผมแบบมโนสุดๆเลยนะยังไม่รู้หรอกก็อยากให้มีเหมือนกันนะเพราะว่าคุกกี้ชูครีมก็คือเป็นตัวเดียวยืนเดี่ยวมานานแล้วอยากให้สุ่มตัวใหม่บ้างแล้วก็อาจจะมีสมบัติเข้ามานะครับคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับกิลก็ที่เคย ปรากฏใน dev นาบอกก็จะมีเกี่ยวกับ dungeon guild นะครับอยากให้เข้ามาส่วนที่อยากให้มีเพิ่มเติมอีกอย่างก็คือจะเป็นสงครามกิลนะครับ guild war อะไรพวกนี้เป็นการแบบต่อสู้กันระหว่างกิลบ้างไม่ใช่มาแค่ตีบอสกิลอะไรพวกนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าจะเข้ามาถัดไปเพราะว่าถ้าเกิดดูสังเกตการอัปเดตนะก็จะเป็นแบบ ถ้าเกิดปี Legendary คู่กับตู้ raid เนี่ย มันก็จะทิ้งช่วงไปช่วงนึงจากนั้นหลังจากนั้นนะครับการอัปเดตถัดไปก็มักจะเป็นตู้ raid มาคู่กับตัว candy วิเศษนั่นเองนะครับตอนนี้ปัจจุบัน candy วิเศษมีทั้งหมด8ตัวแล้วนะ ถ้าไล่ตามลำดับนะเดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าไล่ตามลำดับนะครับของชุดแรกเนี่ยจะเป็นแวมไพร์ มันม่วงแล้วก็ อะไรนะเอสเปรสโซ่นะครับถัดมาจะเป็น ตัวที่เป็นข้าวลายกับรสนม ใช่ไหมโอเค แล้วก็เป็นหมาป่าสุดท้ายก็คือชายเอ็มล่าสุดนะครับ ทีนี้ก็คือลักษณะเดี๋ยว เหมือนจะออกหมึก candy หาย มีหมึกด้วยนะครับหมึก candy ตรงนี้ ทีนี้อันนี้ผมจัดแบบเก่าสุดกับใหม่สุดนะครับเห็นได้ว่าตัวที่มี candy วิเศษส่วนมากจะเป็นตัวเดิมๆนะ ยกเว้นแค่หมึกที่มันจะเหมือนกับข้ามช่วงมาก็เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ได้เอาแค่ตัวเก่า ก็เป็นช่วงตัวกลางๆตัวใหม่ๆก็เป็นไปได้เหมือนกันแล้วแต่ว่า dev จะอัปเดตแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตัวเก่าที่ใช้งานไม่ได้แหละมาถูก buff นะครับ ทีนี้พอจัดแบบเก่าสุดใหม่สุดเนี่ยก็จะเป็นมีความเป็นไปได้ของคุกกี้ชุดแรกนะครับที่จะถูกได้รับ candy อ่ะก็จะน่าจะเป็นพวกนี้แหละ ทีนี้ถ้าเกิดผมดูเท่าที่ดูมานะตัวที่ไม่เคยมี candy วิเศษเราจะเป็นพวกสาย support กับรักษาก็คือพวกตัว heal อ่ะเหมือนกับว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใน list การอัปเดตของ candy วิเศษก็ได้เพราะว่าไม่รู้จะไปเพิ่มตรงไหนนะครับเพิ่มแบบเพิ่มปริมาณการ heal เพิ่ม buff อะไรนี้ก็รู้สึกแปลกๆก็เลยเดาว่าตัวที่ถูกน่าจะได้ candy วิเศษเป็นตัวถัดไปก็ต้องเป็นพวกสายปกติแล้วแหละจู่โจมป้องกัน ซุ่มโจมตีเวทมนต์ระเบิดแล้วก็ โจมตีระยะไกลนะครับ ก็จะเหลือตัวเก่าๆก็จะมีตอนนี้มีดาร์กช็อกโก้ มีมัดแลนนะครับ มีน้ำตาลหิมะ มีเห็ดพิษ มีซอสพริก พวกตัวฮิวสมมติว่าตัดไปนะครับถ้าเกิดเขาไม่ได้รวมอยู่ก็จะประมาณนี้ทีนี้มาดูถ้าเกิดนึกไปถึงตอนคำทำนายนะ ผมก็เดาว่าถ้าเกิดแคนดี้วิเศษเข้ามาก็อาจจะมีเนื้อเรื่องด้วย ก็เป็นไปได้ว่าเกี่ยวกับดาร์กช็อกโก้นะครับที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางแล้วสิ้นสุดการเดินทางจะกลับมานะครับ อาจจะเป็นมาร์แลนด์ที่กลับมาอย่างฮีโร่หลังจากการท่องโลกนะครับไปค้นพบอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเป็นเห็ดพิษก็ได้นะครับ ที่มีเนื้อเรื่องในส่วนของ พวกเกี่ยวกับแก๊สแห่งความมืด แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มีคำทำนายก็คือสาวเจ้าป่านะครับที่จะมีการกลับไปสู่ราชวงศ์นะครับ สู่ครอบครัวที่แท้จริงผมก็คาดเดาว่า 4 ตัวนี้เป็นไปได้มากที่สุดนะครับซอสพริกก็เป็นไปได้เพราะว่าเป็นตัวเก่าแก่ที่ ไม่มีการใช้งานเลยมาตลอดนะครับน้ำตาลหิมะนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า เหมือนกับไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแคนดี้วิเศษที่เป็นไปได้ตามคาดการณ์หรือจะเป็นตัวอื่นที่ ไม่ใช่ตัวรุ่นเก่าก็ได้อาจจะเป็นตัวรุ่นใหม่เหมือนมือแคนดี้นั่นแหละก็มารอลุ้นกันนะครับ แล้วก็คิดว่ากิจกรรมนะครับที่น่าจะเข้ามาเสริมนะก็เพราะว่าเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเสริมพวกกิจกรรมที่เราทำให้เราหาพวกที่สุ่มของแสงจันทร์ได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้แสงจันทร์นะถ้าเกิดเป็นสายฟรีแท้ๆไม่ได้เติมตัว Moonlight Pass อ่ะโอกาสที่จะได้การันตีตอนนี้เท่าที่ดูปัจจุบันไม่มีนะ แต่ว่าก็ลองดูกันว่าก่อนจะหมดช่วงการสุ่มของตู้ บนของตู้แสงจันทร์เนี่ยจะมีมาให้เพิ่มไหมการันตี250สำหรับสายฟรีนะครับเป็นไปได้หรือไม่ก็ต้องมาดูกันอัปเดตถัดไป สุดท้ายนะครับก็มันมีกิมมิคนัยสำคัญอย่างหนึ่งว่าวันที่ 14 กุมภาพันธ์ก็คือเทศกาลวาเลนไทน์นะครับเหมือนจงใจมาให้ช่วงนี้เพราะฉะนั้น กิจกรรมที่เกี่ยวกับวาเลนไทน์เนี่ยมาแน่นอนนะครับทีนี้ตัวที่จะเกี่ยวกับวาเลนไทน์นะอันนี้ผมขออ้างอิงถึงตัวคลิปนิดนึงที่ของช่องคุกกี้รันช่องหลักที่เป็น global นะครับภาคอังกฤษเนี่ยมันจะมีเปิดเผยออกมาตัวหนึ่งเกี่ยวกับของเกี่ยวกับแสงจันทร์เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแล้วก็มันจะมีจุดสังเกตว่ามันจะมีภาพของ ซากุระแล้วก็ นางฟ้าทะเลที่มองพระจันทร์นะครับ ก็เป็นไปได้ว่า2ตัวนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเทศกาลแห่งความรักวาเลนไทน์นี่แหละโอเคเดี๋ยวไปดู ตัวคลิปตัวนี้กันแล้วก็ขอลากันไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
The world of dreams is a powerful place. It is a realm like no other, where there is no limit to what one can imagine. When the full moon is out, you can see the power of dreams amongst the glittering stars, each telling its own story across the cosmos. What story does your dream tell?
My name is Moonlight Cookie, master of dream magic. When night falls, cookies enter the world of dreams. This is where my power is strongest. The energy of the cosmos. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree with the power that has been bestowed upon me? You could say this is my dream job. I will do anything to protect the dreams of others. I only hope my feelings can reach them. My duty is to watch over the City of Wizards until their return. Surely they will come back if I wait just a little longer. Until then, I will do whatever I must to keep this place safe from those who wish it harm. It seems like the planets are in retrograde. I won't stand down. Do not underestimate the power of the moon. Heed the song of the stars. I'll see you in my dreams, Cookie Run Kingdom.